สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำนี้เลยนะคะ เป็นเครื่องกรองน้ำนะคะสำหรับใครในตอนนี้นะคะที่บ่นนะคะว่าหน้าฝนทีไรเนี่ยออกไปข้างนอกก็ไม่สะดวกนะคะ ไม่อยากจะซื้อน้ำแพ็คแล้วน้ำขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแฉะนะคะ นี่เลยนะคะ ต้องมีเป็นเครื่องกรองน้ำสักตัวหนึ่งนะคะ ติดตั้งไว้ที่บ้านนะคะ หรือว่าที่หอพักคอนโดนะคะ ก็สามารถที่จะติดตั้งได้นะคะ ซึ่งวันนี้ที่เรานำมาแนะนำนะคะ ก็จะเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ รุ่น Livpure Glitz นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะกรองได้ถึง เจ็ด ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ โอ นะคะ ยู วี ยู เอฟ นะคะ ก็คือมีอยู่ในตัวเครื่องเลยนะคะสำหรับใครในตอนนี้เนี่ยที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำนะคะ ราคาไม่แพง ราคาประหยัดนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อนะคะ เป็นตัวนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่แบบกำลังมองหาอยู่นะคะ แล้วก็ต้องการที่จะได้รับเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะที่ดีนะคะ คุณภาพดีมีมาตรฐานรองรับนะคะ ก่อนที่จะเข้าถึงตัวเครื่องและรายละเอียดต่างๆนะคะ เดียต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าตัวเครื่องนะคะของเราเนี่ยทำมาจากพัสดุนะคะ ก็คือแบบเกรด A เลยนะคะ เอ บี เอส Food Grade นะคะ ซึ่ง วัสดุนี้นะคะก็คือ เหมาะสำหรับนะคะที่จะทำเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะ และตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นได้รับนะคะเป็นมาตรฐานพวก เอ็น เอส เอฟ นะคะ แล้วก็ตัว ดับเบิลยู คิว เอ นะคะ เอ็น เอส เอฟ และ ดับเบิลยู คิว เอ เนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเครื่องเท่านั้นนะคะทุกคน มีเป็นตัวไส้กรองด้วยนะคะ และไส้กรองเนี่ยเดียย้ำอยู่ตลอดนะคะว่าทุกเครื่องทุกตัวนะคะที่ Doctor Green จำหน่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Livpure นะคะ หรือว่าจะเป็นเคนนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกนัสกะนะคะ ทุกตัวเลยนะคะ ทุกชิ้นทุกอันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ โอ membrane นะคะ ยู วี นะคะ ยู เอฟ นะคะ sediment filter นะคะ หรือว่าคาร์บอนอะไรต่างๆนะคะ ก็คือมีเป็นมาตรฐานรองรับนะคะ เป็นมาตรฐานระดับโลกเลยนะคะ ทุกคนก็คือเป็นมาตรฐานที่ได้รับจากสหรัฐอเมริกานะคะ อันนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะตัวนี้นะคะก็คือมีการออกแบบดีไซน์ตัวเครื่องมาได้อย่างสวยงามนะคะ สามารถที่จะแขวนนะคะบนผนังได้ เพราะว่าบางคนบอกว่าพื้นที่มีน้อยนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อมาติดตั้งตรงไหนได้บ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือแขวนผนังได้นะคะ ทุกคน แล้วก็ในกล่องของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นพวก วัสดุต่างๆนะคะ ในการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นพวกพักพวกน็อตพวกพูนะคะ หรือว่าจะเป็นสติกเกอร์นะคะทาบเจาะนะคะที่เอาไว้แขวนนะคะ ติดผนังนะคะ สามารถที่จะเจาะนะคะ แล้วก็นำสติกเกอร์ของเราเนี่ยไปแปะบนผนังนะคะ แล้วก็ทาบนะคะ แล้วก็ทำทำการแขวนได้เลยนะคะอันนี้ก็สะดวกมากนะคะ ไม่ต้องแบบไปทาบวัดอะไรทั้งนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าในกล่องเนี่ยมีวัสดุนะคะ เตรียมและอุปกรณ์เนี่ยครบพร้อมนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือ สามารถที่จะบรรจุน้ำนะคะได้ถึงเจ็ดลิตรด้วยกันนะคะรวมไปถึงการกรองนะคะก็คือเจ็ดขั้นตอนเหมือนกันด้วยนะคะและตัวนี้เนี่ยก็เป็นการกรองแบบ reverse osmosis นะคะหรือว่ากรองด้วย อาร์ โอ นั่นเองนะคะและที่สำคัญก็มีตัว ยู วี นะคะในตัวเครื่องกรองน้ำด้วยนะคะตัว ยู วี เนี่ยดียังไงนะคะ ยู วี ก็คือ เป็นแสงนะคะที่สามารถที่จะหยุดนะคะแล้วก็หยุดการยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกแบคทีเรียนะคะที่มากับทางน้ำนะคะอันนี้ก็คือสะอาดได้อีกนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพวกตะกันตะกอนนะคะพวกซีดนะคะต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะขจัดได้นะคะเพราะว่ามีเป็นตัว ยู เอฟ นะคะตัว ยู เอฟ เนี่ยก็จะช่วยในการดักจับนะคะสิ่งแปลกปลอมแบบพวกเล็กๆนะคะพวกซีดนะคะแล้วก็สามารถที่จะดูดซึมซับกลิ่นนะคะแล้วก็สีนะคะที่ไม่ดีที่มากับน้ำนะคะออกไปให้อีกด้วยนะคะอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะและด้านหน้าของเรานี่นะคะก็คือเป็น ก๊อกนะคะนี่นะคะก๊อกก็มาพร้อมนะคะไม่ต้องไปซื้อแยกแล้วนะคะก็คือมีอุปกรณ์ครบพร้อมนะคะและที่สำคัญตัวนี้นะคะเหมาะมากนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเปิดร้านกาแฟนะคะหรือว่าทำธุรกิจพวกอาหารนะคะเพราะตัวนี้นะคะสามารถที่จะตั้งค่า TDS ได้นะคะตั้งค่า TDS ได้เนี่ยดียังไงนะคะเราสามารถที่จะปรับค่านะคะตามความเหมาะสมของน้ำนะคะไม่ว่าแบบเราทำขนมนะคะต้องการค่าน้ำกี่ พี พี เอ็ม นะคะหรือว่าชงกาแฟนะคะต้องการค่าน้ำกี่ พี พี เอ็ม นะคะหรือว่าทำอาหารใช่ไหมคะต้องการแบบค่าน้ำเนี่ยกี่ พี พี เอ็ม นะคะสามารถที่จะปรับแล้วก็หมุนนะคะการตั้งค่า TDS ได้เลยนะคะจริงๆแล้วน้ำเนี่ยก็คือเป็นปัจจัยหลักแล้วก็สำคัญมากนะคะที่ขึ้นอยู่นะคะกับแบบพวกรสชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่ากาแฟนะคะถ้าเราทำการตั้งค่า TDS นะคะที่เหมาะสมเนี่ยแล้วมันก็จะทำให้พวกอาหารแล้วก็กาแฟของเรานะคะก็คือกลมกล่อมนะคะขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็เพิ่มรสชาตินะคะความอร่อยขึ้นไปอีกนะคะ TDS เนี่ยก็เป็นอีกเอ่ออีกสำคัญหนึ่งนะคะที่ทำให้พวกรสชาติอาหารนะคะแล้วก็กาแฟเนี่ยออกมาได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็กลมกล่อมขึ้นนะคะทีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งค่าเองนะคะได้อย่างแบบจุใจเลยนะคะและตัวนี้นะคะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แบบเป็นคุณสมบัติเด่นมากในการสำหรับแบบคนที่ขี้ลืม ใช่ไหมคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็มีเป็นอารามนะคะแจ้งเตือนด้วยนะคะเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรองนะคะไม่ว่าไส้กรองตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะมันก็จะแจ้งเตือนนะคะให้เราแบบได้ยินเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองแล้วนะคะมันก็จะมีเสียงแจ้งเตือนเอ่อเสียงอารามนะคะของตัวมันเองนะคะทีนี้เนี่ยใครที่บอกว่าขี้ลืมมากนะคะทีนี้เนี่ยอ้างไม่ได้แล้วนะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะแล้วก็บอกว่าเฮ้ยแบบลืมเปลี่ยนพอดีเลยนะคะสั่งซื้อมาได้ปีนึงแล้วหรือว่าสองปีแล้วนะคะต้องโทรไปสั่งกับทาง Doctor Green แล้วนะคะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสั่งได้นะคะเพราะตอนนี้เนี่ยทุกรุ่นเลยละกันนะคะก็คือพร้อมส่งนะคะไส้กรองทุกชิ้นทุกอันนะคะไม่ว่าใครที่บอกว่า RO เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนไปนะคะสองปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดหลอด ยู วี ยังไม่ขาดนะคะก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะคะก็เปลี่ยนเป็นพวกไส้กรองหยาบต่างๆนะคะหรือใครที่บอกว่า RO ครบสองปีแล้วนะคะสามารถที่จะโทรมาสั่งซื้อนะคะกับทาง Doctor Green ได้เลยนะคะเพราะเราเนี่ยไม่ได้มีเพียงจำหน่ายเป็นตัวเครื่องเท่านั้นนะคะไส้กรองของเรานะคะหรือว่าอะไรต่างๆนะคะพวกก๊อกนะคะหรือว่าพวกสายน้ำเข้าน้ำออกนะคะเราก็มีเหมือนกันนะคะสามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยแล้วก็สั่งซื้อได้เลยนะคะในส่วนของการติดตั้งนะคะตัวเครื่องเนี่ย ติดตั้งไม่ยากนะคะเพราะว่าในกล่องแล้วก็จะมีเป็นคู่มือนะคะการใช้งานนะคะแล้วก็มีเป็นอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นพวกสายน้ำเข้านะคะหรือว่าสายน้ำทิ้งสายน้ำเดรนนะคะทีนี้เนี่ยมันก็จะทำการต่อนะคะมันก็จะมีช่องของเขานะคะก็คือนี่นะคะเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะคะก็จะเป็นช่องนะคะต่อน้ำเข้าแล้วก็ต่อน้ำทิ้งนะคะอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะต่อสายเข้าไปได้เลยนะคะแล้วก็ทำการตั้งค่ารีเซ็ตต่างๆก็สามารถที่จะใช้น้ำเอาไว้ดื่มเอาไว้ใช้เอาไว้กินได้แล้วนะคะไม่ยากจริงๆนะคะเพราะว่าในกล่องนอกจากจะมีคู่มือการใช้งานให้แล้วพวกอุปกรณ์เนี่ยก็มีไปครบนะคะหรือใครที่บอกว่ามีเป็นคลิปวิดีโอสอนการติดตั้งไหมนะคะสามารถที่จะทักเข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามได้เลยนะคะได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หกนะคะหรือว่าเบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้านะคะสามารถที่จะโทรมาพูดคุยนะคะไม่ว่าจะเป็นเดียหรือว่าพี่เมย์นะคะแล้วก็พร้อมที่จะบริการลูกค้านะคะหรือใครที่ บอกว่าต้องการเป็นรุ่นอื่นนะคะอยากได้เป็นรุ่นที่แบบสำหรับครอบครัวใหญ่กว่านี้มีไหมนะคะมีนะคะหรือว่าจะเป็นรุ่นเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะก็มีเหมือนกันนะคะจริงๆแล้วเราก็มีเป็นรีวิวนะคะต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Doctor Green นะคะหรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะที่แนะนำเป็นเกี่ยวกับสินค้าของเรานะคะหรือว่าจะเป็นในช่องทางเพจ Facebook นะคะก็มีเหมือนกันนะคะสามารถที่จะเข้าไปรับชมนะคะแล้วก็ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็แนะนำเลยนะคะเป็นตัว Livpure Glitz ตัวนี้นะคะกรองได้ถึงเจ็ดขั้นตอนนะคะกรองได้อย่างสะอาดนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นพวก Shopee นะคะ Lazada หรือว่า ไลน์ Shop นะคะก็จะมีเป็นพวกคูปองส่วนลดต่างๆนะคะใช้ได้เลยนะคะและตอนนี้เนี่ยเราก็มีเป็นโปรโมชั่นนะคะส่งฟรีแล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้อีกด้วยนะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็ขอฝากนะคะเป็นตัวเครื่องกรองน้ำนะคะ Livpure Glitz ไว้ด้วยนะคะกรองได้ถึงเจ็ดขั้นตอนนะคะใครที่สนใจอย่าลืมที่จะทักเข้ามาสอบถามนะคะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น at sign นะคะ D R G R W E N นะคะพูดคุยกันได้สอบถามกันได้นะคะแล้วก็ปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ